สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ คุณแม่ FC มา ไหว้องค์ปู่นะคะ ที่ดีใจที่สุดคือแม่ FC รู้จักแม่ดานะคะ รู้จักทุกคน แล้วก็
ที่มันไปเหนือคนเดียวไม่ได้เราไม่มีรถ
มาเห็นแม่ดาก็แม่ดาหวัดดีก็ทักทายแม่ดาเลยนะคะ
ถ่ายได้เลยคนสวยจะออกในจอ ใครแกงหน่อไม้ไหม
ไปเจอหน่อไม้ไหมอ่ะนั่งนั่งกันค่ะ
ทางเหนือมีหน่อไม้นะ
ถ้าไป เดือนพฤศจิกาเนาะ
พฤศจิกาเดี๋ยวต้องดูว่าหน้าอะไรที่พะเยามีอะไร
ค่ะ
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 เดี๋ยวเจอกันที่น่านอีก
คุณแม่มาแก้บนหรือขอพรคะแม่
มาขอ
ขอพร
มาขอพร ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะสาธุสาธุ
หาธุ ที่ทำขอไว้นะว่า ขอถูกไม่ถูกก็ยังมาได้พร
ค่ะ
เมื่อคืนนั้นดึกๆโทรหาน้องปุ๊เขา
โทร 3 ทุ่มมั้ง3 ทุ่มโทรมาหา
ขอว่ามันอยู่จังหวัดอะไร
ค่ะ
ถ้าคนพวกนี้เขาไม่รู้จักกันรู้ผ่าน
คือคนพามาเขาเข้าใจไปทางกกอกเขาเข้าใจไปทางกกอกแต่
อืม
อืม
ว่า
อย่าบอกว่าไปกับกองมาแล้ว
เออ
ไม่ไป
ไม่ได้ไปกกอกคือเขาเข้าใจว่าอยู่ตรงนั้นแต่ที่จริงก็คือย้ายมาจำปาดงแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อ่าคุณพี่น้อยเรียกพี่เนาะ
ค่ะ
ก็โทรมาถามทางโทรมาถามว่าอยู่จังหวัดไหนอยู่สกลเราก็บอกว่าอยู่สกลให้ตั้ง GPS มา
คุณพี่เชิญนั่งก่อนค่ะ
ก็บอกแบบนี้
ค่ะค่ะไม่เป็นไร
จะได้ไม่เหนื่อย
สวยไหมสวยไหม
สวย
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 ค่ะ
สวยค่ะสวย
สวย อาทายสิคะคนแก่คนนี้อายุเท่าไหร่
อ๋อ
มืดก่อน
ช่างดำค่ะ
ช่างดำค่ะไม่ใช่มืดอยู่นู่นช่างดำเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ 70
ถูกเป๋งเลยงวดนี้
อ้าว
นี
อุ้ยแม่ดาว่า 60นะ
่ อุ้ยช่างดำ
เหรอคะ
ค่ะ
ทำไม เมื่อเช้านี้ดูแข็งแรง
โอ้
แข็งแรงค่ะ
ย
อยู่กับลุงพลที่ปากน้ำสมุทรปราการมาก่อน
อ๋อ
ค่ะ
เลยเป็นแฟนคลับลุงพล คนสมุทรปราการด้วยกัน
แสดง แสดงว่ารู้จัก YouTube ทุกคน
ค่ะที่นี่
ก็ดูติดตามมาตลอดเลย
ค่ะ
ขนาดปูมาทีหลังยังรู้จักเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เห็นเนาะแค่นี้
ค่ะ
ไม่เท่าไหร่แล้วก็ไป ทำไม่เถอะลูก
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ YouTube
นี่พนะนี่ก็อยู่งั้นนะ ก็เป็นพยาบาล
ค่ะ
ใกล้ตายแล้วทำไปเถอะ
อืม เอ้า
ความสุขส่วนตัว
<laughs> ยังมีอายุยืนอยู่ค่ะ
ยังค่ะยังแข็งแรงอยู่เลย
มันไม่ว่า ไม่มีความโลภหรอกอยากมาหาพระหาท่านแหละ
ค่ะ
ค่ะ
รู้ตั้งแต่นี่
พอมาก็ประทับใจเลย
ใครอยากไปเหนือต้อนรับนะจะพาเข้าป่า
ค่ะ อ้าวพาเข้าป่าต้องแม่ดา
อ่ะเข้าป่าหาอะไรคะ
ป่าตอนนี้มีหน่อไม้มั้ง
อ๋อ
เห็นว่าช่วงนี้มีข่าวที่เหนือที่จังหวัดอะไร
อยากไปเที่ยวแบบ
น้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วมเหรอคะ
อ๋อ น้ำท่วม
ไปกับพวกเราถ้าไปมีที่พักอะเที่ยวกวานพะเยาไปเที่ยวเหนือไปเที่ยวหาลุงพวกอิสระพวกนั้นเราไปเที่ยวเหนือแล้วมาพักที่พะเยาก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้
อืมรถอะไรมาเนาะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ไอ้น้องจิ๊กโก๋โจชื่อโจนะเนี่ยท่านก่อนเราเจอกันที่กลาง
ทางโน้นนะคะทีมแม่ครัวไม่รู้จะทำอะไรเนาะมื้อเย็น
ทำเต็มตัว ทำเต็มตัวก่อน พี่เห็นหวายพี่ก็อยากซื้อพี่มาตรงนี้พี่มาทางเหนือพี่ไม่ได้เอาอะไรมาไงพ่อน้องมันกินเจ แคบหมูแคบหมูอะไรแล้วก็ไม่เอามา
อ๋อ
ก็ไม่ได้เอามา
พ่อน้องสะใภ้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็มากินที่นี่เห็นแค่เห็นหวายข้างทาง
ค่ะ
ที่
แป๊บเดียว
อะไรนะแก้วมังกรมาฝากถุงนึง
ค่ะ
รับของนะของใคร
ของพี่แอนค่ะ
เย็นเลย พอเราครบเนี่ยเหลือลุงเหลือลุง ใครคนเดียว
ลุงพันธุ์ไปไหนไม่ด่า
ลุงพัน
ไม่เห็น
เอารถจอดเก็บมานอนมั้งเหนื่อย
ลุงย่าลุงพันธุ์ไปทางไหน
โน่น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 ลุงพันธุ์ช่วยลุงพลอยู่นู่น
อยู่ข้างในมั้ง
ขอทักทุกคนก่อนนะ
จ้าอยู่ข้างในนู่นค่ะค่ะนู่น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 
ขอไปว่านะขอแล้วนะขอ8
พอดี
ค่ะค่ะหนู
นาทียัง
ค่ะ
เดินไปก็ได้ค่ะ
8 นาทียัง
พอดีไปเห็นพอดีเลยค่ะโน
ถ้า8ก็เดินมาคนส่วยในซอยแล้ว
น
ไปเดินตาม
ถามหาลุงพันธุ์นะคะก็เจอพอดีนะคะลุงพันธุ์นู่นล่ะค่ะ ลุงพันธุ์ช่วยลุงพลอยู่ทางนู้นนะคะ ทางโน้นเขามีปูกระเบื้องนะคะ ก็มีบ่าวมืดเอาออกมาแล้วนะคะบ่าวมืด แล้วก็อ้าวลุงพันธุ์ก็กำลังจะออกมาเหมือนกันค่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวถาม
ลุงพันธุ์ก็ออกมาเหมือนกันนะคะออกมาทางหน้าต่างนะคะ เพราะว่า มันจะไม่ได้มีประตูทางนี้เนาะมีแต่หน้าต่างเพราะว่ามันเชื่อมต่อกันเลยนะคะกับบ้านน็อกดาวน์นะคะเนี่ย
มาด้วยกัน
เจอลุงหรือยังคะ
เจอแล้วค่ะเจอก่อนเลยก่อนไหว้ข้าท่านเลยอย่าโกรธเลยเจอลุงพลก่อน
อ๋อ ค่ะ
ไปหาลุงพลก่อน
เดี๋ยว
ไอ้ก็มาได้ใช่ก็
เอาพอดิ ไม่สวยอ่ะ
<laughs> ดูลุงพันธุ์นะ ต้องมีหลักฐานนะ
เออ
อยากเจอลุงพันธุ์เดิน
ครับ
อ
หาลุง
สวัสดีครับผมสืวัสดีครับสวัสดีค
ม
ครับ
รับ มาแต่เลิกวะ มาจากไหนเอ่ย
มาจากพะเยา
อ๋อตก
ปักถก
ขอโทษ
พะเยาเหนือสุด
ขยาวเหนือ
เหนือน้ำท่วมกลับไม่ได้จะขออยู่กับลุงพันธุ์ได้ไหม
ครับ ด้วยความยินดี
เออ
<laughs> ดีใจ <laughs> ว่าจะ
ที่มานี่เพราะอะไรรู้ไหม
เป็นยังไงวะ ครับ
เพราะลุงพล
ครับผม
เป็นคนทำมาหากินที่เดียวกัน
อื
สมัยแรก
ครับ
มค่ะ
จังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
อืม
ค่อยกับสมุทรปราการเข้าสมุทรปราการถามว่าอยู่ตรงไหน
ครับผม
ค่ะ
มาได้คำตอบนะฮะเขาเตรียมตัวกลับแล้วนะกลับ
อืม ครับผม
ใกล้จะครบแล้วค่ะทักทายจะครบ
ครับ
ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวขอ8
ทุกคนแล้ว
นาที
ครับ
ขอ8 นาทีค่ะ
มาค่ะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ดาด้าเบิ่งใครมาดาด้า
อย่าว่าห้ามว่าลูกพี่ฉัน
ครับ ครับ
ให้เต็มร้อยเลย
ให้เต็มร้อย
โอ้เคยทำงานที่โรงพยาบาลกับเพื่อน
เข้ามาใกล้ๆค่ะอยู่ไกลเกินไปไม่เห็น
ที่อยู่โรงพยาบาล
อืมครับผม
แล้วพี่เป็นหมอ
ครับ
เขาเรียกหมอ ห้องพยาบาลแค่นั้นเองแล้วว่าลุงพลก็อยู่นู่นสายอีกสายหนึ่งสายบางพลี
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครบไหมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมของ FC พี่หมดเลย
ครับผม ครับผม
ของในนี่นะ
ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสวัสดี
มือปืนของที่นี่ เพราะอะไรใคร
ไม่ถึงขนาด
ค่ะ
ทำร้ายลุงไม่ได้
นั้น อ๋อ
นั่งเลยค่ะเชิญนั่งค่ะ
ไปเราลองพูดขู่ไว้ก่อน
อ๋อ
ขู่ไว้ก่อน คนไม่รู้เรื่องต้องรู้เรื่อง
ค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งก่อน
ค่ะพี่ขอนี่หน่อยเดี๋ยวพี่ฝากน้องนี่ไป ตังค์หมดแล้วมั้ง
ไม่รู้หนูใช้ไป140เมื่อกี้นี้
รู้หมดแล้วตังค์พี่หมดเราต้องคืน200นะ
<laughs>
ขอฝากพ่อปู่ค่าน้ำค่าไฟพ่อปู่พี่ฝากนะ
อ๋อค่ะ
อ๋
เดี๋ยวหนูไปหยอดให้
ฝาก หยอดให้ที
อสาธุสาธ
นะน้องนะ
สาธุค่ะสาธุ
สาธุขอพ่อ
ุ
นะคะ
ค่าน้ำค่าไฟ
เดี๋ยวหนูเดินไปหยอดโดมให้
ค่ะ
ขอ
เลยค่ะ
อธิษฐานไว้พูดตรงๆ ถ้ามีบุญบารมีหลวงพ่อปู่ให้เราเราจะได้เป็นมาอยู่ตรงนี้
อืม
ค่ะ
อุปถัมภ์เลย
ค่ะ
มาขออยู่กับใครได้เปล่า
เฉยๆไม่ต้องมาอยู่
ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
อ๋อเขาจะมาอยู่ถูกรางวัลที่หนึ่งจะไม่มาอยู่ไงอ่ะเอาพูดแล้วรางวัลที่หนึ่งก่อน
<laughs> ต้องมาพร้อมกับรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่เนาะ
รางวัลที่หนึ่งนะ
เออ
อย่าอิจฉา
ต้องมาพร้อมกับรางวัลที่หนึ่งไงลุงพันธุ์ยิ้มเลย
รางวัลที่หนึ่งก่อน
รางวัลที่หนึ่งนั่นแหละ
นี่ พี่ก็เอะใจนะ
ค่ะ
พี่จะมาพี่ว่าแล้วจังหวัดเราจำไม่ได้
ครับผม
ได้น้องปู่
ครับ
แล้วคนขับรถที่เขาคล่อง คนขับรถแฟนพวกนี้
ครับผม
ก็เลยมาได้มาเที่ยว ไปทำตัวที่เดี๋ยวทำตัวออกรายการดีๆนะสาวเหนือเยอะเลย
เออ ดูดู ดูดู
ขาวจั๊วะด้วย
อืม
โอ้โห
อันนี้ อันนี้อันนี้ดำอันนั้นมืดมืดกับดำอยู่ด้วยกันไม่สว่าง
เดี๋ยวพาให้ ไม่เป็นไร ได้ ไม่เป็นไร
ทั้งมืดทั้ง
ก็
ทั้งมืดทั้งดำ
ดำบ่
ขาวไม่เราก็จะเป็นโอ้โหเป็นคนต่างประเทศหรือเปล่าได้เมียขาว
ทั้งมืดทั้งดำ เดินคู่กันมาไม่เห็นเลย
คนดังในต่างประเทศหรือเปล่าไง
โอ้ผมอยากไปแล้วครับคุณแม่
ไปเลย
แต่ว่าจะให้ไปไอ้นี่นะเบิ่ง
ไป
ดูดู
อย่ามาใกล้
เลยเดี๋ยวเจอกันอีกทีอย่าให้หลอกกันนะ
ดูดู
อย่าหลอกกันนะ
ครับผม
ค่ะ
ติดตาม
ครับ
ไปที่นั่น
เข้าไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ได้อยู่กับเมียสาวเหนือนี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ไป